สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องเนื้อคู่ให้ฟังนะว่าเขามีลักษณะอย่างไรนะคะฉันกับเธอจะเจอกันในรูปแบบไหนนะยังไงก็ฟังแบบขำๆสนุกๆเพื่อนๆอย่าเอาการพยากรณ์ของกวางนะคะไปตัดสินใจว่าคนข้างๆเนี่ยใช่หรือไม่ใช่นะคะ อย่าทำให้เป็นเหตุนะเพื่อนๆ เอ่อคนข้างๆของเรานะคะ ถ้าเรารับเอาไว้พิจารณาเป็นกรณีพิเศษนะนะเพื่อนๆไม่ใช่มันก็ต้องใช่แล้วปะมาถึงขั้นนี้แล้วก็คงจะต้องใช่เราต้องมั่นใจสิว่าคนรักของเรานี่แหละคือเนื้อคู่ของเราที่สวรรค์ทรงประทานมานะคะฉะนั้นอย่าสงสัยอะไรเลยนะมันก็อาจจะมีบางมุมที่ตรงบางมุมที่ไม่ตรงบ้างนะคะมันคงจะแบบ ไม่ได้ตรงไปทุกอย่างตามไพ่บอกนะคะเพื่อนๆฉะนั้น เรามาดูเพลินๆมาฟังเพลินๆกันเฉยๆนะคะ อาจจะดูในฐานะคนโสดสนิทโสดไม่สนิทในสถานะมีคนคุยมีแฟนแล้วก็ดูได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ใครสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ผ่านช่องทาง ไลน์ ไอ ดี นะ แล้วก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรีสามสิบวันหากเพื่อนๆชอบประทับใจอย่าลืมเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้นะคะเอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับชาวธาตุดินลัคนาธาตุดินไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินมังกรพฤษภกันวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องเนื้อคู่ให้ฟังกันนะคะว่าเนื้อคู่ของคนธาตุดินนั้นเป็นคนที่มีลักษณะยังไงฉันกับเธอจะเจอกันได้อย่างไรนะคะ แต่อย่าไปคิดมากนะอย่าไปสำรวจคนข้างๆของเรามากนะคะว่ามันมีส่วนไหนที่ตรงบ้างหรือเปล่าหรือว่ามันไม่มีความตรงเลย เอาเป็นว่าคนข้างๆของเราเนี่ยค่ะจะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่มันก็จำเป็นจะต้องเป็นคนที่ใช่แล้วล่ะเพราะว่าเราเลือกแล้วเราต้องเชื่อมั่นในคนของของเราแล้วนะว่าเขาคือคู่ชีวิตของเราคือเนื้อคู่ของเราเนี่ยแหละอาจจะเป็นเนื้อคู่ในรูปแบบที่เราเลือกเองนะอันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อคู่แบบพรหมลิขิต แต่ถ้าเราเลือกเองไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะเราก็ เลือกด้วยความรู้สึกที่เราอยากจะรักกันเนาะทุกอย่างนะคะเราเป็นคนลิขิตเองนะพรหมลิขิตบางทีก็อาจจะไม่ช่วยอะไรเลย โอเคเอาที่เราสบายใจอ่ะเรามาฟังเป็นนิทานปรัมปรานะคะเนื้อคู่ของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ก่อนที่เราจะเข้าสู่การพยากรณ์เดี๋ยวเรามาทวนราศีเกิดนิดนึงนะคะชาวมังกรคือผู้ที่เกิดสิบห้ามกราคมถึงสิบสี่กุมภาพันธ์ ชาวพฤษภคือผู้ที่เกิดสิบห้าพฤษภาถึงสิบสี่มิถุนายนชาวกันย์คือผู้ที่เกิดสิบเจ็ดกันยาถึงสิบหกตุลานะคะพลังงานเนื้อคู่ของคนธาตุดินนะคะใบแรกได้ไพ่ The Lovers นะคะอันนี้คือเนื้อคู่ของคุณนะคะเขาเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนน่ารักเป็นคน เอ่อ มีความแบ๊วอยู่ในตัวเอง จะบอกง่ายๆเลยก็คือเขาเป็นสายคิตตี้อะค่ะ เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีพรสวรรค์ในเรื่องของการใช้คำพูด เอฟ ซี เยอะ ถ้าเขาสร้างคอนเทนต์อะไรนะคะ ที่ให้เครดิตกับตัวตนของตัวเขาเอง คนคนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นในสังคมโซเชียลนะคะ หรือว่าจะเป็นสังคมในวิถีชีวิตประจำวันที่เขาจะต้องออกจากบ้านไปอยู่ในสังคมหน้าที่การงาน หรือว่าสังคมกลุ่มเพื่อนกลุ่มปาร์ตี้อะไรก็แล้วแต่ เขาจะมีเอ่อความโดดเด่นแล้วก็มีแรงดึงดูดในตัวเองนะคะ มีหลายๆคนหมายปองเขาเอาไว้นะ คนคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรน่ารัก เป็นคนที่ทำอะไรหยุมหยิมหยุมหยิมอ่ะ เออ เป็นคนที่ละเอียดอ่อน เขาจะทำ เอ่อ บุคลิกภาพของตัวเขาเองให้ดูดีมีเสน่ห์อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วเสน่ห์ภาพรวมของเขาก็คือมาจากคำพูด เป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดอะไรแล้วนะคะ ผู้คนให้เครดิตให้การสนับสนุน เป็นคนที่โน้มน้าวจิตใจคนอื่นเก่ง คนคนนี้ ถ้าจีบใครแล้วก็คือ ถ้าเขาใช้คารมคมคายใช้ความโรแมนติกก็คือติดหนึบเลยนะ เออ เออ เคยได้ยินไหม คำพูดเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง อ่ะ มาดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาคนนี้อีกคะ เขาอยู่ในกลุ่มราศีเมถุนได้นะ The Lover เนี่ยเป็นไพ่ประจำตัวของชาวมิถุนเลยนะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาอีกคะ โอ้โห เดวิลเข้ามา ไม่เบานะ คือไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันพรายป้ายใครอะชีวิตเขาอะ คือคนลุมล้อมรายล้อมเขาเต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็เป็นที่หมายตาของคนหลายๆคน แล้วก็อาจจะมีความสัมพันธ์หลายๆคนนะคะ เข้ามาจีบเขา เขาจะมีคนคุยหลายคนได้นะคะ แต่เขาก็จะวางสถานะความสัมพันธ์ในรูปแบบที่เหมาะสม ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาจะมีความสัมพันธ์ในรูปแบบของแฟนณเวลานี้ อาจจะมีความสัมพันธ์ในรูปแบบคนที่เข้ามาจีบในช่วงนี้เยอะมากๆเลย ช่วงนี้คือช่วงแบบขาขึ้นเขาเลยในเรื่องของความรักอะ เป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาเป็นสาย entertain นะคะ เป็น extrovert นะ คนคนนี้ไม่ใช่ introvert นะ คือชีวิตอยู่ในสังคมได้ดีอะ จะเป็นคนที่ชาร์จพลังงานจากการเข้าสังคมอะ คนนี้เขาเป็นคนยังไงอีกคะ Hierophant เขาเป็นคนที่มีธรรมะอยู่ในหัวจิตหัวใจนะ เออ เป็นคนที่ ที่รักษาความถูกต้องเอาไว้ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ หรือในเรื่องของการทำงาน ใน ในทุกๆด้านน่ะ เขาจะเป็นคนที่มีสตินะคะ แยกแยะอะไรที่ดีหรือไม่ดี เขาจึงเป็นคนที่ทำอะไร มักจะต้องใช้ความคิดก่อนเสมอ หรือเวลาที่เขาพูดอะไรไปเนี่ย คนคนนี้เขาจะไต่ตองนะคะ แล้วคำพูดของเขาอะจะเป็นคำพูดที่กลั่นกรองออกมา ดูมีเสน่ห์อะก็ไม่แปลกนะว่าทำไมคำพูดของเขาถึงดูมีเครดิต แล้วสามารถโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้ จะเป็น คนที่ทำอาชีพในสายแบบครูบาอาจารย์แบบสอนคนก็ได้นะคะ หรือจะทำในลักษณะ เอ่อ คนที่ สร้างแรงบันดาลใจด้วยคำพูดให้กับคนอื่นๆก็ได้นะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเองนะคะเนี่ย Hierophant ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะต้องมีเครดิตในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดหรือว่าการกระทำคือ มันดูดีไปหมดเลยอะ ทำอะไรก็ดูดีอะ หรือถ้าเขาทำอะไรโก๊ะๆนะ มันก็ดูดีอะ แค่เขาใส่ชุดนอนไปปากซอย หน้าปากซอยไปซื้อผักอะ เพื่อนๆเขายังดูดีแล้วว่า คือแบบไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะเลย แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนหน้าตาดีนะเนี่ย อืม ไพ่อยากบอกความเป็นตัวตนอะไรเกี่ยวกับเขาอีกคะ สี่ถ้วย เห็นไหม ถึงแม้แวดล้อมนะคะ จะมีแต่คนเข้ามาจีบเขา หนึ่งวันพันกว่าเรื่อง <chuckles> เขาอาจจะได้รับแชทคนที่เข้ามาจีบเขาเยอะมาก หรือไม่ว่าเขาจะไปทำงาน หรือจะไปปาร์ตี้ตรงไหนเขาจะต้อง โดนจีบเสมอ โดนทักมาขอเบอร์เสมอ แต่เขาไม่ใช่ว่าเขาจะรู้สึกกับใครง่ายๆนะ เขาไม่ใช่รักคนที่รักคนง่ายนะ ถึงแม้เขาจะอยู่บริเวณแวดล้อมสังคมที่มีทางเลือกนะคะ แต่ก็ใช่ว่า เขาจะ ปล่อยความรู้สึกของตัวเองอย่างง่ายดายมีใจให้กับใครนะคะ ดูสี่ถ้วยสิ เห็นปะเนี่ย มีแต่คนอยากจะรักเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่ถูกรักนะคะ แต่เขาไม่ ไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะรักใครได้เลยตอนเนี้ย เพราะเขายังไม่เจอคนที่ใช่จริงๆ หรือว่าเขาอาจจะแอบกลัวด้วยล่ะ อาจแบบเหมือนกลัว เหมือนเขาไม่มั่นใจในตัวเองในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ เออ ว่าเขานั้นน่ะจะเลือก คนที่ตอบโจทย์หรือใช่สำหรับเขาได้จริงๆ แสดงว่าลึกๆเนี่ยเขาเป็นคนที่ซีเรียสนะคะ แล้วก็จริงจังในเรื่องของความรักอยู่เหมือนกันนะ อืม ถึงแม้ว่าคำพูดคำจาเขาจะดูมีเสน่ห์ ดูมีความ friendly ให้กับคนรอบ รอบข้าง คือใครอยู่ใกล้เขาเนี่ยคือโลกทั้งใบเป็นสีชมพูอะ เนี่ยมันไม่แปลกเลยว่าทำไมเขาถึงมีคนเข้ามาจีบเยอะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะตอบตกลงความสัมพันธ์ไหนแบบจริงๆจังๆนะ เหมือนเขาจะรับเอาไว้พิจารณานะคะ นั่นแปลว่าเวลาที่เขาคุยกับใครก็แล้วแต่ เขาจะไม่สร้างเงื่อนไขให้กับใครทั้งนั้นว่าอนาคตเราจะต้องคบกันเป็นแฟน แต่เขาว่าจะสร้างเงื่อนไขให้กับตัวเองตรงที่ว่าเขาไม่ควรที่จะรู้สึกกับใครง่ายค่ะ เขาอาจจะเคยเจอประสบการณ์ความรักที่มันผิดพลาดมานะ อาจจะเคยเจ็บมาก่อนนะ คนเรานะคะ ถ้ามีกำแพง ดูเหมือนไม่มีกำแพงนะ แต่ลึกๆคือเขาเป็นคนที่มีกำแพง แล้วคนที่จะมีกำแพงในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ แสดงว่าเขาจะต้องเคยเจอประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับความรักที่ มันผิดหวังมานั่นแหละ แล้วก็มีไพ่สิบไม้เท้านะคะ ตัวเลือกเยอะ ตัวเลือกเยอะก็จริง แต่ที่ที่มีอยู่เนี่ยก็ยังแบบเลือกโฟกัสใครสักคนไม่ได้จริงๆอะค่ะ เพราะยังไม่ได้เจอใครที่ที่ตรงกับความรู้สึกของเขาที่เขาจะรู้สึกว่าวางใจได้นะ เขาก็คุยได้กับทุกความสัมพันธ์นะคะ แต่อาจจะมีความสัมพันธ์ บางความสัมพันธ์ที่เข้ามาคาดหวังกับเขาไปเอง ทั้งๆที่เขาอาจจะแบบไม่ได้คิดอะไร อาจจะคิดกับทุกคนเพียงแค่เพื่อน แต่เพื่อนบางคนนะคะ ในกลุ่มสังคมตรงนั้นก็อาจจะตกหลุมรักเขาไปในแบบที่ เขาไม่จำเป็นต้อง ใช้คำพูดอะไรเยอะก็ได้ บางทีเขาอาจจะแบบไม่ได้ใช้คารมอะไรเลยนะ เขาก็พูดปกติ แต่ว่าด้วยน้ำเสียงของเขานะคะ ที่มันน่าฟังน่าดึงดูดเงี้ย คนเรามันก็จะมีความหลงด้วยรูปรสกลิ่นกลิ่นเสียงใช่ไหม เนี่ยมันก็อาจจะต้องเป็นอะไรที่ เขาอะอาจจะต้องระวังด้วยเรื่องของคำพูดไง ธาตุดิน เพราะว่าเขาพูด เอ่อ ทีนึงเนี่ย ทุกคนใจละลายอะค่ะ หรือเขาจะต้องแบบไป ไป action ในเรื่องของการสอนงานใครอย่างเงี้ย มันก็มีนะคนที่ฟังเขาแล้วมันเคลิบเคลิ้มอะ อืม เขาเป็นคนนิสัยยังไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาคนนี้จริงๆแล้วอะเป็นคนนิสัยยังไง เขาเป็นคนนิสัยยังไงคะ คนคนนี้ นิสัยยังไง เป็นคนทำอะไรไวนะ เป็นคนทำอะไรว่องไวนะคะ เป็นคนที่ ไม่ชอบทำอะไรซ้ำซากจำเจอะ ขี้เบื่อง่าย แล้วก็ เอ่อ อยากจะทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยมีประสบการณ์ เป็นคนที่ชอบ เอ่อ ความท้าทายอะค่ะ เป็นคนที่ชอบอะไรแปลกใหม่ หรือว่าถ้ามี มีงานอะไรเนี่ยเข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีประสบการณ์อะ เขาก็อยากจะเรียนรู้ไง คือคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ทำงานได้หลากหลายนะ อืม ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเขามีงานประจำหรือเขาจบด้านใดมามีความสามารถด้านใดมาด้านใดด้านหนึ่ง เขาจะต้องทำงานตรงนั้นตลอด จะบอกว่าชีวิตเขามีการเปลี่ยนแปลงตลอด แล้วเขาเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้ไว ฉะนั้นจะบอกว่าเขาว่าทำงานได้หลายรูปแบบเลยนะ คนคนนี้ เป็นคนที่ทำอะไรเร็วนะคะ เป็นคนที่ alert ด้วย ตื่นตัว มีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่ขี้เกียจ ไม่ขี้เกียจ คือจะให้เขา เอ่อ เป็น ยังไงอะ ใช้ชีวิตในโลกส่วนตัวอยู่กับห้องอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่เขา คือเขาต้องออกข้างนอกอะ เออ ต้องออกไปมีสังคมไปปฏิสัมพันธ์กับคนนั้นคนนู้น อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันคือวิถีชีวิตของเขา แล้วก็น่าจะชอบการท่องเที่ยว ชอบการเดินทางนะคะ ไปอยู่ในสังคมตรงไหนก็มีแต่คนเอ็นดู ก็มีแต่คนรักเขา เป็นคนที่ปรับตัวอะไรได้ง่ายอะนะ เข้าหาคนอื่นได้ง่ายนะคะ ไพ่แปดดาบ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ระวังตัวนะ ถึงแม้ว่าอะไรก็ตามที่เขาไม่เคยทำนะคะ เขาก็ไม่ประหม่าในตัวเองนะ เออ ไม่ ไม่ได้คิดเสมอว่า ฉันเก่งฉันทำได้ คือเขาชอบเรียนรู้ในสิ่งนั้นมากกว่านะ อยากจะเข้าไปเรียนรู้ อยากจะไปลองผิดลองถูกนะคะ เนี่ยคือนิสัยของเขา แต่ว่าเขาก็จะมีความมั่นใจสูงนะคะ ในศักยภาพในเรื่องของการทำงาน หรือการเรียนรู้อะไรเนี่ย เขาจะเป็นคนที่มีความมั่นใจ เขาจะไม่มองว่าไอ้ปัญหาที่เข้ามา มันจะเป็นอุปสรรคอะไร เขา เขารู้สึกว่าเขาสามารถ control แล้วผ่านไปได้ เฮ้ย เขาเป็นคนเก่งนะ เอาจริง เขาเป็นคนลักษณะนิสัยยังไงอีก รับฟังคนอื่นเสมอ นะคะ เป็นคนที่รับฟังคนอื่น แล้วก็เวลาที่เขาไปเจอใครที่มีอีโก้นะ เขาจะเป็นคนที่เหมือนไม่ ไม่อวดความสามารถของตัวเอง ถึงแม้เขาจะเป็นคนคุยเก่ง แต่เขาใช้คำพูด ในการเจรจาหรือการพูดคุยไปในทางที่เป็นพลังงานบวกมากกว่า ถ้าเขาไปเจอใครก็ตามที่ toxic ใส่เขานะคะ เขาจะไม่คุยด้วยเลย เขาจะไม่ออกความคิดเห็นอะไรเลย เขาก็จะปล่อยให้คนคนนั้น toxic ไปอย่างนั้นแหละ แต่เขาอะเลือกจะปิดหูปิดตา เลือกที่จะไม่ ไม่สนใจ เพียงแค่ให้เขาพูดออกมา แล้วคุณก็ อาจจะไม่ คือเป็นคน เอ่อ คือเขาอะจะเป็นคนที่ไม่ยอมรับพลังงานด้านลบของใครเข้ามานะคะ ฉะนั้นชีวิตเขาจึงมีความสุขตลอดเวลา เป็นคนที่กระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่ไม่เก็บเอาคำพูดของคนอื่นนะคะ มาสร้างพลังงานลบให้กับตัวเอง เขาเป็นคนที่ปล่อยวางเก่งนะ เห็นแบบเนี้ย ถ้ามันอาจจะมีอะไรก็ตามเป็นปัญหาด้วยเรื่องคำพูดของคนอื่น ที่ทำให้เขามีความรู้สึกกระตุกใจบ้างอะ แต่เขาจะจมกับตรงนั้นแป๊บเดียวนะคะ สุดท้ายบางเรื่องเขาก็ จะรู้สึกว่าเออ บางอย่างก็ช่างแม่มมันก็ได้ <laughs> นะคะ อืม เป็นคนที่ปล่อยวางอะไรได้ง่ายนะ คนคนนี้ อืม ปล่อยเบอร์อะไรได้ง่าย เป็นคนที่แบบไม่ ไม่ชอบโต้เถียงใคร เขาจะโต้เถียงกับคนที่ ที่คุยกันรู้เรื่องเท่านั้นนะคะ เป็นคนนิสัยดีคนนึงเลยล่ะ อา บอกไว้ก่อน เห็นแบบนี้เขาก็ไม่ได้ใช่คนที่พูดขวานผ่าซากนะ <laughs> อ่ะ มาดูต่อค่ะ มาดูต่อ ว่าคุณกับเขาจะเจอกันได้ยังไง คุณกับเขาคนนี้จะเจอกันได้ยังไงคะ เก้าดาบ คุณจะเจอกันได้ในช่วงที่ตัวคุณน่ะมีปัญหาอะไรใน ในชีวิตของตัวเองอะ ธาตุดิน แล้วเขาคนนี้เข้ามาช่วย support เข้ามาเติมเต็ม เข้ามาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ ทำให้คุณน่ะมีความมั่นใจอีกครั้งหนึ่ง หรืออาจจะเข้ามาช่วย support ในเรื่องของการเงินก็ได้ คุณกับเขาจะเจอกันได้ยังไงอีกคะ หรือคนรู้จักอะอาจจะนำพาให้คุณกับคนนี้ได้ ได้มาเจอกันมาจากครอบครัวก็ได้นะ อัศวินถ้วย คุณกับเขาจะเจอกันได้ยังไง มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตของธาตุดินที่คุณมีความเครียดนะ แล้วคุณ แล้วคุณก็ อ่า ช่วงนั้นมันอาจจะเครียดจริงๆอะ แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่มีคนคุยอย่างเงี้ย แล้วคุณก็น่าจะเจอเขาจากสื่อโซเชียล จะเป็นในแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่นะ ที่ ที่คุณได้คุยกับเขาแล้วคุณรู้สึกว่าเออคนคนนี้ทำให้เรารู้สึกสบายใจนะ ทำให้เรารู้สึกว่ากลับมามีความมั่นใจอีกครั้งนะคะ ด้วยการที่เราไปฟังคำพูดที่เขาว่าชอบสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเนี่ยเห็นปะ อย่างที่บอกไปตัวตนของเขาเนี่ยพูดเก่งคือ เอ่อ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้อะ ถ้าเขาทำงานอะ เขา เขาเหมาะกับงานที่พูด พูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น เป็นหมอจิตวิทยาแบบนี้ก็ได้ เพราะเขาอะจะเป็นคนที่เหมือนกับมีจิตวิทยาสูงในเรื่องของคำพูด การใช้คำพูดอะนะคะ อืม เนี่ยคุณจะเจอกันใน ในช่วงที่ธาตุดินอะ คุณมีเรื่องเครียดแล้วหาทางออกไม่ได้จริงๆอะ เออ มันเป็นช่วงที่คุณหน้าสิวหน้าขวาน แล้ว แล้วอยู่ๆอะ ก็มีใครคนหนึ่งนะคะ เข้ามาทำความรู้จักกับคุณน่ะ แล้วเราก็ได้รู้จักกัน คือตอนแรกคุณก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรนะ คุณก็คุยไปเรื่อยอะนะ ธาตุดิน คือมันก็ยังดีกว่าที่เราจะจมอยู่กับปัญหาในชีวิตของเรา แล้วพอเราคุยกับเขา มันทำให้เรารู้สึกดี แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเขาให้ความสบายใจกับเราได้นะคะ อืม คือช่วยเหลือ support เราได้บางอย่างอะนะคะ อ่ะมาดูกัน และเขาคนนี้ถ้าเจอคุณแล้วอ่ะ เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณ ถ้าคุณกับเขาได้รู้จักกันแล้ว เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณ คนคนนี้ เขาจะมอบความสดใสให้คุณเลย อันดับแรก เขาจะแจกความสดใสให้คุณเลย เก้าถ้วยเนี่ย เขาจะ friendly กับคุณเลยนะคะ รู้สึกยังไงกับคุณ เจ็ดเหรียญ รู้สึกว่าอยากคุยกับคุณน่ะ อยากจริงจังด้วยนะคะ อยากช่วยเหลือ อยาก support อยากเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคนธาตุดินนะคะ เขาจะเป็นคนที่รับฟังที่ดี แล้วก็ไม่รู้ทำไมนะ ทำไมเขาถึงรู้สึกแบบชอบคุณมากอะ รู้สึกเปราะบางกับคุณมากๆ ทั้งๆที่เขาเองก็พยายามที่จะไม่ตกหลุมรักธาตุดินแล้วนะ แต่สุดท้ายมันห้ามใจตัวเองไม่ได้อะ คือความรู้สึกเขาเป็นไปในทิศทางที่ชอบที่รักคุณนะคะ เขาก็จะแสดงความรู้สึกส่วนนั้นออกมาให้คุณได้เห็นเลย เหมือนพยายามที่จะหักห้ามใจตัวเองแล้วนะ แต่ว่าเหมือนกับมันไม่ได้อะ คือเห็นคุณเป็นเพื่อนที่ดี คืออาจจะเห็นแบบนั้นได้ แต่คือความรู้สึกของเขาอะมันตรงข้ามนะคะ แล้วมันก็ย้อนแย้ง มันมากกว่าเพื่อนไปเลยอะค่ะ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไง เขาก็เหมือนลนลานด้วยเนาะ เออ จะบอกว่า เออ เขาก็เป็นคนที่ alert คนนึงอะ เขาเป็นคนที่เก็บอาการไม่เก่งนะ <laughs> ถ้าเขาชอบชอบธาตุดินเนี่ย ถ้าเขาอยากจะกรี๊ดเขาก็กรี๊ดเลย คือถ้าเขารู้สึกรักคุณเขาก็บอกรักรักคุณเลยโดยที่ เขาเขาเก็บได้ไม่นานหรอกถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาจำเป็นจะต้องเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ก่อนเพราะเขาไม่รู้ การ take action ของธาตุดินไงคะว่าคุณมีใจให้กับเขาหรือเปล่าสุดท้ายเขาจะเก็บได้ไม่นานเขาจะเป็นคนที่สารภาพนะคะแล้วก็บอกความในใจให้คุณทราบก่อนเสมอ อืม นี่แหละ อ่ามาดูกันสิ มาดูกันสิว่าถ้าคุณกับเขาคบกันไปแล้วอะความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงมีสิบดาบมาด้วย ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงคะถ้าคุณกับเขาเนี่ยคบกันไปแล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไง กวางมองว่ามันจะไม่มีแรงกดดันนะมันจะไม่มีความรู้สึกว่ากดดันอะไรอ่ะมันจะมีความรู้สึกสบายสบาย strength แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ที่คบกันยาวเป็นที่ปรึกษามีความเข้าใจกันมากขึ้น นะคะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เขาเขาเป็นคนที่หาทางออกให้กับคุณได้เสมออะธาตุดิน ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่มีอีโก้ก็ตามนะธาตุดินแต่คุณอ่ะจะต้องยอมรับในความคิดเขาเลยล่ะเพราะว่าคุณกับเขาน่าจะมีความคิดอะไรที่คล้ายๆกันที่เป็นที่เป็นทีมเดียวกันน่ะเหมือนกับธาตุดินเวลาที่คุณจะเจอคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆคุณมองจากทัศนคติเลยนะแล้วคุณไปเจอเขาในในแบบคนที่มองโลกในแง่ดีอะเออแล้วก็เข้าใจในความรู้สึกในความเป็นคุณแล้วเวลาที่คุณมีเขาอยู่ข้างๆคุณรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการงานการเงินนะคะหรือวิถีชีวิตภาพรวมๆของคุณเขาสามารถช่วยเหลือคุณได้อะเออเขาสามารถที่จะแชร์ความคิดของเขาให้คุณมีทางออกกับปัญหาตรงนั้นได้อะค่ะ อืม เนี่ยคือคู่แท้นะคะ แล้วก็ เขาก็จะเป็นคนที่ เหมือนกับ เข้าใจในความรู้สึกของคุณมากที่สุดในแบบที่คุณไม่จำเป็นต้องพูดอะไรนะเขาแค่มองตาคุณเขาก็รู้ใจคุณ นะคะด้วยการแสดงออกหรือท่าทีที่คุณเงียบขรึมหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะดูออกเลยว่าณเวลานั้นน่ะคุณต้องการให้เขา action แบบไหนคุณถึงจะรู้สึกสบายใจมากขึ้นเอาเป็นว่าคนคนนี้เข้ามาเปลี่ยน เปลี่ยนโลกของธาตุดินเลยอะจากคนที่เงียบขรึมนะคะคนที่ หัวเราะไม่ค่อยเป็นนะธาตุดินอะ พอคุณเจอเขาอะคุณกลับกลายเป็นคนที่มีรอยยิ้มกว้างๆได้แล้วก็หัวเราะได้สุดอะ คุณมีเขาคนนี้เข้ามาเติมเต็มในชีวิตเหมือนเป็นสีสันแล้วก็เป็นที่ปรึกษาในชีวิตอีกคนหนึ่งเลยค่ะ อ่ะฮะ โอเคนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีราศีใดได้บ้างนะคะเห็นเป็นชาวสิงห์นะมิถุน มิถุนมาเด่นเลยมีสิงห์มีมังกรมีพฤษภ อืมจำพวกธาตุดินด้วยกันก็ได้ มีชาวตุลนะคะมีชาวราศีมีนนะ แล้วก็จะมีเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำก็ได้นะ มีนพิจิกกรกฎธาตุลมกุมตุลมิถุน โอ้ยเป็นได้ทุกราศีนั่นแหละนะคะ โอเคนะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอด เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ ใน อี พี ถัดไปเด้อ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย